ไว้ไปกี่วันให้หลังให้อ่อนไม่รู้
สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ผึ้งนะคะ และเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้จะพาลูกค้ามาชมรถ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ นะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถปี 17 นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 919,000 บาทนะคะ ใครเข้ามาแล้วค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมตัวรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าเดิมๆสีเดิมโรงงานเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้า ไฟเลี้ยวทางแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.4 นะคะ ตัว V นะคะ เป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานนะคะ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะอยากจะบอกว่าสวยมากเลยนะคะ นี่โลโก้เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะประตูปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีปุ่ม push start นะคะ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ลูกค้า ไมล์แท้ตรวจสอบศูนย์ได้นะคะ มาพร้อมกับ Airbag ABS นะคะ และจอทัชสกรีนอย่างนี้นะคะ นี่ แอร์3ตอนนะคะ3ระดับเลยเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดก่อนได้นะคะ ย้ำราคากันอีกทีนะคะราคา 919,000 บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ